สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์ของ MIFITNESS นะครับ วันนี้เอ่อเราได้ไลฟ์กันมา บริหารกล้ามเนื้ออก บริหารกล้ามเนื้อหลัง บริหารกล้ามเนื้อไหล่ บริหารกล้ามเนื้อท้องไปแล้ว วันนี้อยากจะมาแนะนำอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งครับที่ MIFITNESS ของเรามีอุปกรณ์นี้ก็คือ Abs Strap Abs Strap นี่คือเดี๋ยวให้ดูนะครับ คือแบบนี้ นี่ครับ เอ่อ เอาไว้ช่วย บริหารกล้ามเนื้อหน้าท้อง หลายๆคนเวลาเล่น ยกขาต้องเอามือไป เกาะกับบาร์ไว้ใช่ไหมครับ พอเอามือไปเกาะกับบาร์ไว้ พอเกาะนานๆ แรงแรง grip ของหรือว่าแรง กำมือของเราเนี่ยครับ ก็คือก็จะอ่อนแรงไปเรื่อยๆ ตัว Ab Strap เนี่ย จะช่วยให้เรา ไม่ต้องใช้แรง grip โดยที่เราจะสอดแขนเข้าไปแล้วก็เราไม่ต้องออกแรงที่จะ เกาะบาร์เลยครับ ตัวตัว strap จะช่วยให้แขนของเรา ห้อยอยู่กับบาร์ไว้ตลอดเวลา แต่ว่า ความยากของ strap แบบนี้ก็คือว่า เอ่อการความที่ strap เกาะกับบาร์ strap จะเคลื่อนไหวได้ครับ ก็จะขยับเฮ้ย strap ก็จะเคลื่อนไหวได้ พอเคลื่อนไหวแบบนี้ครับ พอ strap เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาหน้าหลังได้เนี่ย จะทำให้ เรากล้ามเนื้อหน้าท้อง กล้ามเนื้อช่วงลำตัวของเราต้องพยายามสู้กับแรงที่เคลื่อนไหว ทำให้เราออกแรง กล้ามเนื้อหน้าท้องเพิ่มมากขึ้น ก็ทำให้ การบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องแบบยากขึ้นไปอีกนิดหนึ่งครับผม ก็เดี๋ยว เราลองมาดูท่าพื้นฐานกันก่อนนะครับว่า หลายๆคน ต้องการเล่นกล้าม เวลาเรายกขาต้องบอกก่อนว่าเวลาเรายกขาขึ้นมากล้ามเนื้อหน้าท้องที่ทำงานเยอะคือกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่าง กล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่างนะครับ เวลาเรายกขาขึ้นมาหลายๆคนพยายามจะยกขาขึ้นมาโดยที่ตัวเหวี่ยงเดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะครับอันนี้คือ ไม่ควรทำนะครับไม่ควรทำ หลายๆคนเล่นแบบนี้ เห็นไหมครับว่า ผมยกขาขึ้นมาก็คือพยายามเตะขาขึ้นมาพยายามเตะขาขึ้นมาตัวก็จะสวิงกลับหลัง พอเตะขาไปตัวก็สวิงกลับหลังต่อ แบบนี้คือเราอาศัยแรงเหวี่ยงในการที่เรา ยกขาขึ้นมายกขาขึ้นมาซึ่งจริงๆแล้ว เอ่อเวลาเราต้องการที่จะ โฟกัสไปที่กล้ามเนื้อหน้าท้องครับเรา เราพยายามลดแรงเหวี่ยงให้ได้มากที่สุดคือเราพยายามจะไม่ ไม่เหวี่ยงขาขึ้นไม่เหวี่ยงขาขึ้นเราจะพยายามยกขึ้นยกขึ้น สำหรับใครที่ อาจจะยกขาขึ้นมาข้างหน้าไม่ได้แนะนำให้ยกหัวเข่าขึ้นมาก่อนแต่เดี๋ยวเรามาดูพื้นฐานของ ตัว Abs Strap ก่อนว่าเราจะ set up ยังไงนะครับ สอดแขนเข้าไปนะครับ เกือบถึง ช่วงรักแร้ของเรานะครับอย่าพยายามอย่าให้ถึงนะครับเพราะว่า ตัว strap จะเข้าไปลึกแล้วก็จะ บางทีก็จะกินเนื้อของเราแล้วก็จะเจ็บนะครับ เกือบถึงนะครับ แบบนี้ แล้วก็ พยายามกดแขนลงนะครับกดแขนลง พอเราทิ้งขาลงแล้ว อย่าให้ อย่าให้น้ำหนักตัวของเราดึงตัวเราแบบนี้ข้อศอกเราจะไม่โดนดึงขึ้นสูงแบบนี้นะครับตัวเราจะอยู่พยายามนิ่งๆแบบนี้ข้อศอกกับหัวไหล่เรา จะอยู่แนวเดียวกันอยู่นะครับจะไม่โดนดึงไปแบบนี้ ฮะ เห็นไหมครับแบบนี้ ครับ แล้วก็ แนะนำว่า ให้ทิ้งขาลงไปทีละข้างแบบนี้แล้วเกร็งแขนไว้เพราะว่าหลายๆคนเวลาเล่นนะครับ จะกระโดดลงไป พอกระโดดลงไปเห็นไหมครับตัวเราจะเหวี่ยง ดูนะครับกระโดดลงไป ตัวเราจะเหวี่ยงพอตัวเราเหวี่ยงเนี่ยครับ กว่าที่เราจะพยายาม หยุดการเคลื่อนไหวคือหยุดการเหวี่ยงของตัวก็จะทำให้เราเสียเสียแรงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าทิ้งขาลงทีละข้างทิ้งขาลงทีละข้างนะครับ ทิ้งขาลงข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง ยกเข่าขึ้น ยกเข่าขึ้น แบบนี้ครับ อันนี้ก็คือ ท่าที่ เบสิกพื้นฐานที่สุดคือ ยกเข่าขึ้นมาครับยกเข่าขึ้นมาสังเกตว่า ยกเข่าขึ้นมาแล้วเวลาเรายืดขาลงไปครับพยายามอย่าให้ตัวเราเหวี่ยง อย่าให้ตัวเราสวิงไปหน้าหลังหน้าหลังเพราะว่า เราพยายามไม่ให้ไม่ให้เกิดโมเมนตัมมากที่สุดพยายามให้ตัวนิ่งที่สุดเพื่อที่จะใช้กล้ามเนื้อท้องของเรายกขายกเข่าเราขึ้นมายกเข่าเราขึ้นมา สิ่งที่ ถ้าเราไม่ต้านนะครับถ้าเราไม่ต้านเดี๋ยวทำให้ดูนะครับว่าตัวจะโยกยังไงนะครับ ทิ้งขา เห็นไหมครับ อันนี้คือ ไม่แนะนำนะครับ เห็นไหมครับเวลาผมยกเข่าขึ้น ทิ้งทิ้งขาลงเนี่ย ตัวผมก็จะ สวิงไปข้างหลัง แล้วผมก็จะใช้แรงเหวี่ยงของผมเนี่ย ยกเข่าขึ้นมาด้านหน้าพอทิ้งขาลงก็สวิงไปด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ ยกเข่าขึ้น พอเอาขาลงก็จะสวิงไปด้านหลังแล้วก็นี่ครับ องศาก็จะเป็นแบบนี้ก็จะทำให้ ถามว่า ได้ใช้กล้ามเนื้อท้องไหม ได้ใช้แต่ว่าไม่ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับก็คือว่าแทนที่เราจะตัวนิ่งๆแล้วก็ยก ยกขาขึ้นมาโดยที่ใช้กล้ามเนื้อท้องของเราอย่างเต็มที่เราก็ไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อท้องของเราอย่างเต็มที่เดี๋ยวทำท่าที่ถูกต้องให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับอย่า สอดเข้าไปไม่ต้องถึง ช่วงรักแร้แล้วนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะทิ้งขาลงเกร็งแขนไว้นะครับ ทิ้งขาลงทีละข้าง เข่าขึ้น ยกเข่าขึ้น แบบนี้นะครับ อันนี้คือท่า knee raise โดยที่ใช้ Ab Strap ข้อดีคือ ตัวเราจะพอตัวเราไม่เหวี่ยงครับกล้ามเนื้อหน้าท้องของเราจะ ได้ใช้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับท่าที่สองที่จะแนะนำคือการ ถ้าเรายกเข่าขึ้นได้แล้วครับโดยที่ตัวนิ่งนะครับแนะนำว่าตัวต้องนิ่งด้วย เพราะว่า เอ่อเราต้องการคุมการเคลื่อนไหวของเราให้ได้นะครับ พอตัวเรานิ่งยกเข่าขึ้นแล้วตัวเรานิ่งได้สักสิบครั้งสิบห้าครั้งสบายๆนะครับเราลองยกขาไปด้านหน้ายกขาไปด้านหน้านะครับเดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าให้สแตปกินเนื้อเรานะครับ ทิ้งขาลงทีละข้างเกร็งแขนไว้นะครับ แล้วเราจะยกขาไปด้านหน้ากันแบบนี้ ยกขาไปด้านหน้า แบบนี้นะครับแบบนี้คือ ทิ้งขาทีละข้างเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเราเหวี่ยงนะครับ อ๋อ มือเราครับ มือเราไม่ใช่ไปเกาะข้างบนนี้นะครับ มือเราไม่ได้ไปเกาะที่บาร์ข้างบนนะครับมือเราจะอยู่ที่ strap นะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้ strap แล้วครับ เราต้องการให้เกิด เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ความไม่นิ่ง เพื่อที่จะใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องของเราสู้กับการเคลื่อนไหวนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่เอามือไปจับที่บาร์อย่างนี้นะครับ ทำแบบนี้ ทิ้งขาทีละข้างกดแขนลงนะครับอย่าให้โดนดึงแบบนี้นะครับ กดแขนลงต้านเอาไว้ ยกขึ้น ยกขึ้น แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ท่าที่สองคือการยกขาก็คือ leg raise สังเกตว่าเวลายกนะครับผมไม่ได้ยกแบบนี้นะครับไม่ได้เตะ ไม่ได้เตะขาออกไปนะครับแต่ว่ายกทั้งขา ยกทั้งขาแบบนี้นะครับ ออ ลองฝึกสองท่านี้กันดูนะครับใครที่ ใครที่ยกหัวเข่าแล้วยังเหวี่ยงอยู่ผมแนะนำว่า ลองพยายามฝึกโดยที่ยกหัวเข่าขึ้นมาแล้วยืดขาลงไป ตัวเรายังนิ่งอยู่พอตัวเรานิ่งอยู่ทำให้ได้สัก สิบถึงสิบห้า ครั้งก่อนที่เราจะ พยายาม ทำท่าต่อไปคือการยกขาไปด้านหน้ายกขาไปด้านหน้านะครับเพราะว่ายกขาไปด้านหน้าขึ้นแบบนี้ก็จะยากขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ครับผมส่วน เอ่ออันนี้สองท่าละ สมมุติว่าถ้าใครเล่นแล้ว เอ่อยกเข่าง่ายแล้ว ยกขาไปข้างหน้าง่ายแล้ว ท่าต่อไปคือ เราลองยกขาไปข้างหน้าแล้วค้างเอาไว้ ค้างเอาไว้นะครับยกขาไปข้างหน้า ค้างเอาไว้ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าวินาทีลงมา ยกค้างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอาลงมาเดี๋ยวลองดูนะครับ อย่าลืมนะครับทุกครั้งอย่าให้ strap ดึงตัวเราเวลาเราทิ้งขาลงไปนะครับกด กดแขนลงแน่นๆเลย ทิ้งขาลงทีละข้าง ยกขาไปข้างหน้าครับค้างหนึ่งสองสามสี่ห้า เอาลงครับ ยกหนึ่งสองสามสี่ห้าลงครับ ท่านี้ครับ ยากกว่าท่า ที่ผ่านมาทั้งสองท่าจะเห็นไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่าพอผมยกขึ้นมาค้างไว้ตัวนี้สั่นเลยนะครับเพราะว่า พยายามใช้กล้ามเนื้อ หยุดการเคลื่อนไหวให้ได้พยายามเกร็งค้างไว้ให้ได้ก็จะใช้แรงค่อนข้าง เยอะมากๆนะครับ ส่วนใครที่ ยกขึ้นมานิ่งๆแล้ว ทำได้ง่ายทำได้สบายแล้วครับ ต่อไปคือท่าเขาเรียกว่า เตะขาสลับ ภาษาอังกฤษน่าจะประมาณว่า flutter kick พอเรายกขึ้นมาแล้วครับเราก็จะเตะขา สลับกันแบบนี้ เดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับ อย่าลืมนะครับ กดแขนลงอย่าให้แขนเรา อย่าให้น้ำหนักตัวเราดึงแขนเราขึ้นไปนะครับ ทิ้งขาลงทีละข้าง ค้างไว้ สับขาครับ อันนี้คือท่า เตะขาสลับหรือ flutter kick นะครับคือ ถ้า ถ้าเราทำท่า เอ่อเริ่มต้นยกเข่าตัวเรายังวิ่งอยู่ แล้วเราไปเริ่มแล้วเราไปฝึกท่า ยกขาไปข้างหน้าอีกแล้วเราจะ พยายามยกขาค้างไว้หรือแล้วเราพยายามจะทำท่าเมื่อกี้คือเตะสลับอีกคือ เอ่อแนะนำให้ทำทีละขั้นตอนนะครับ ทำท่าง่ายให้ได้ก่อน เราค่อยทำท่ายาก ถ้า ท่ายากครับ เวลากล้ามเนื้อของเราแข็งแรงแล้วครับ เราก็จะทำท่าได้หลายๆท่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่ MIFITNESS พยายามนำเสนอตลอดมาคือพื้นฐานการออกกำลังกายของแต่ละท่านะครับพื้นฐานที่ถูกต้อง ถ้าตัวเรายังเหวี่ยงอยู่ครับ เราจะทำท่าพวกนี้ยากมากๆเราต้องพยายามทำท่าที่ ง่ายให้มันง่ายสำหรับเราก่อนท่าพื้นฐานให้มันง่ายก่อนนะครับเราค่อยไปทำท่าที่ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้ นำเสนอสี่ท่าพอครับเดี๋ยว ทำย้อนกลับไปทำให้ดูก่อนนะครับว่า ยกเข่าขึ้น สองคือยกขาไปข้างหน้าสามคือยกขาไปข้างหน้าพร้อมกับค้างเอาไว้ท่าที่สี่คือยกขาไปข้างหน้าแล้วก็เตะนะครับเดี๋ยวทำให้ดู ทีละท่านะครับ จากท่าแรกนะครับยกเข่าขึ้นอย่างเดียวนะครับ ยกเข่าขึ้น ยกเข่าขึ้น ท่าที่สองครับ ยกขาไปข้างหน้า ท่าที่สามยกไปข้างหน้าแล้วค้างไว้ ท่าที่สี่ ยกไปข้างหน้าเตะ ออก อันนี้นะครับ แอป Strap มี ให้ใช้ที่ MIFITNESS นะครับใครที่ เล่นบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้อง เคยนอนกับพื้นนอนอยู่บนเสื่อ หรือว่า เคยใช้ลูกกลิ้งแล้ว ลองเล่น strap ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง รับรองว่า ไม่ง่ายเกินไปแล้วก็ไม่ยากเกินไปครับผมก็ทำเป็น step ทีละขั้น ยกเข่ายกขา ยกขาค้างแล้วถึงจะยกขามาเตะสลับนะครับ ค่อยๆค่อยๆฝึกนะครับวันนี้ เอ่อเราไลฟ์กันสั้นๆนะครับช่วงเช้า ยังไงเดี๋ยว ใครมีคำถามอะไรฝาก ไว้ในคอมเมนต์นะครับ ถ้าใครดู ไลฟ์ของเราแล้ว เห็นว่ามีประโยชน์นะครับกดไลค์กด ติดตามเพจของเราหรือว่า เอ่อ YouTube Channel ของเราได้นะครับที่ MIFITNESS PAKCHONG นะครับ วันนี้ผม แล้วก็แอป Strap ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าวันนี้สวัสดีครับ